วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 รองศาสตราจารย์มาลิณี จุโฑปะมา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่และนักศึกษาจำนวนกว่า 500 คน ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย รายละเอียดของกิจกรรมประกอบไปด้วย พิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูป พิธีลงนามถวายพระพร พิธีอัญเชิญพานพุ่มเงิน พานพุ่มทอง จากตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย การกล่าวคำถวายราชสดุดี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา และปิดท้ายด้วยการแสดงรำถวายพระพร โดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์